ขายสีห้ามันนี้ก็ได้
ท่านผู้ซอม
มาเอาเลย
ท้ายแล้วแล้วเอามาให้เอื้อยท้ายแน่
เดี๋ยวเขาก็เรียกให้เดียวนี่
มักถั่วกะสิตั้มบ่นี่หรือจังใด
จักว่าตัวออกมากจะไปทางใดเลย
โอ้ย
อะไรอย่างเนาะ
กินแต่แกงเฮ็ดนี่แหละเฮ้ย มาทอดไหมน้องเพชรเออโอ้ย
จ้าอยากได้ยังอู้
จักไปทางใด
พี่น้องและแล้ววินาทีที่เราคอยก็มาถึง ฉัน
แกงเห็ดปลวก
อยู่เมืองนอกเมืองนาเดี๋ยวข่อยสกินเผื่อเด้อ โอเคบอข่อยสกินเผื่อ โอเคเนาะ <laughs> แซ่บแน่นอนจ้ะ ไม่อยากจะเมาเลย ของแซ่บบ้านนาทุกคน มาเด้อมาเด้อทุกคน หมูจอ มันต้องหมุดจอดอกขามฟากมาโลด มันสามารถมาได้แล้ว อืม ด่านเปิดแล้วมาเลย มาค่ะ
ใช่
มาค่ะ มันคือน้ำค่ะ
กระปุกเขาก็ละลายเก็บ
ปลากระป๋องใครเนี่ย
<laughs> ฮะ
ก้อนว่าจะกินก้อนกินก้อน
ป้ามันไปรีอยู่กับสอบเขาป้าละหัว
เธอว่าใคร
ไปได้
อย่างซนไปซนมาอยู่ซูจะกินไหมข้าวนี่ซอ
เอาบ่วงร้อยร้อยบ่วง
ฮะซอจะเกมกันไหม
นึกว่าเดินตลาดนัดชวนกันไปชวนกันมา
ร้อย พอเอาจีได้เท่านั้น
สุคิดว่าตลาดสดหรือไงนี่เฮ้อมันคือจีนายทุกคน
ทุกอย่างไปใส่ ทุกอย่างอยู่ใช่ปะ
ทุกอย่าง
มันต้องเปิดกันได้ดอกเฮ้ย มันเห็นอยู่ มันแจ้งอยู่
เด้อพี่น้องเอ้ยสิแบ่งก็จีได้แล้วกูกินดิบลุมเผากะได้บาด
เอา
น้องเอ้ยฟ้าวกินแล้วไปไทยหน้าลูกขาดหน้าค่ะ
เฮ็ดมือมีเพน
มันเหียอ๋อไปละไปกระป๋องอยู่ละเสียงอยู่
โอ้คือห่อนว่ะ
ห่วงลูกห่วง
ห่อนแต่เศร้า
มันเอาเฮ็ดอ๋อ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
คนเนี่ยมันอยากแห้งอยาก
โอ้ไปร้อย
จะเป็นนางบ่
แห้ง
นะติ๊บข่าวบ่เอาบ่
สวยเด้ อีเอ้ยนี่นางบ่สวยอ๋ออีบ่สวยมึง
ไปที่เขาไปแล้ว
โอ้ยขอ
โอ้
ขอโทษขออภัยค่ะพี่น้อง
ที่บ่สวย
ที่บ่สวย
สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง
จักสิบ่เชื่อจักหนาน่ะก็จักล่างหรือบ่
ล่างมาแล้วนะคะเนี่ย
มะม่วงโอ๊ย
บ่สวยจังไดมันสิเพนแล้ว
มะม่วงนะหวานหวานเอา
สบายดีพี่น้องกินข้าวสโอยเอียงมึงนี่อย่าเหตุกับมันมันอยากเข้า
สบายดีพี่น้อง
เยอะ
หลายคนก็ถามหาอีหยังไปใส่นี่เด้
แม่นางเทศยังไปหล่อหาเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
มันสิไปใส่พี่น้องเฮ้ยมันก็อยู่นี่แหละอีเหี้ย
เอา เหนียวเขาจะเช้าเอา
เดี๋ยวพี่ย่าย้อยหนุ่มบ่
เอา
โอ้ยอีเนี่ยกันเอากระสอบเขาลงให้เด้อตากแดดแล้วงอกมันสิตาย
ค่ะ
บ่แดด
มันแดดออกแล้วมันสิตาย
พอเอียง จีนายก็จะเอาใส่ขี้แล้วเนี่ยอย่าบอกนะขวเบิด
เฮ้ยจะไปใส่กี่มันเสียงานไข่มึง
กินไปเถอะ
อืมขนาดที่หล่อยังไม่ใส่ขี้เลยนี่เห็นนะคนให้มันเย็นหน่อยกว่าเฮ้ย
อุ๊ย
แกงเห็ดปลวกได้กินเห็ดปลวกอีกแล้วท่านผู้ชม
เฮ็ดปวกกับเฮ็ดละโงก
บ่ได้ปวกเฮ็ดละโงก
อย่าให้ละโงกเพราะไม่เห็ดเดือ
เห็ดออกออกบดชูเห็ดแล้ว
อืม
เห็ดพอก็ออก
มันอร่อยมากเลยนะเธอจริงๆ
หอมเลยหอมหวาน
ถ้าสิขามาเที่ยวกับขามาเที่ยวเนี่ยย่ามนี่แหละพี่น้องเอ้ยแนะนำแนะนำพี่น้องฝั่งไทยถ้าอยากขามาเที่ยว
กับอ่าช่วงดำหน้าแล้วเนาะบรรยากาศมันดีแล้วก็แนวอยู่ในกินหลาย
อืมมันจะหมดอึดแนวกิน
ยามแล้งบ่เป็นตามาแล้วมันแห้งแล้งทุ่งไร่ทุ่งนากับบ่เขียว
แนวกินก็หายาก
แนวกินก็หายากอันนี้ใครแน่น้ำหมอกน้ำไหม้ก็บ่ได้อึดกูจะไม่กินเด็ดขาด
อืม
ไม่ใส่ขี้
อร่อยมากเลยนะแกสุดน้องมินนี่อยู่ใส่ยัง
หอมอยู่เนาะ
อืมแต่ต้นนั้นหรอ ที่หล่อมันคือดำเฮ้ย หืม มันเป็นหยัง
มันบ่ใช่ขี้มันบ่
อันนี้ปลากระป๋องพี่น้องปลากระป๋องแซ่บนะ ปิ้งปลาเน่า บ่ ก็ได้ปลาเน่ามาแต่ไส
แล้วปลาพระมาแม่นเพิ่นน่ะ ซื้อก็บ่ใช่เอาเข้าตู้เย็น
ที่เขา ที่ค่อยซื้อมานั่นเด้ไปสองกับเจ้า ซื้อทงหนึ่ง
อืม
มาแล้วก็ยัดเข้าตู้เย็นเลย
เน่ามึง
ปลาอันนะ
ปลาเซอร์
โอเค
จักปลาซี่จักปลาน้องหรือปลาคลองหรอกนางว่ะ
เห็ดปวกนี่ไข่แน่พี่น้องเอ้ยมันจังบ่ มันจังบ่ย้านเบื่อ
แล้วก็รสชาติแซ่บกว่ารสอ่าเห็ดประเภทอื่นเนี่ย กินบ่เบื่อ
มีแต่ลงไปมีแต่ลงไปบีบมันแห้งๆเวลาคันแล้วก็ ไปเกาแห้งๆแล้วก็เย็บอีก
นานเอาไปแม่
อืม มันก็คั่นแล้ว
เวลามันคันน่ะ
คือบ่ลงแป้นตะกร้าไว้กุจินี่วะหืม
มินจับมันลงแช่น้ำแล่นตายขึ้นมา
ปลาดังมาเล็ดน้ำน้ำลานเด้อว่ะจ้ะ
เสียไปละสุดหนึ่ง
อืม
ก็ห้อง
ทำไมไม่ต้มต้มน้ำหมักต้มนี่คือสิบ่ทันมาน้ำเมื่อคืนน่ะ
อ้าวเปิดน้ำ
นะ
มาเพราะว่าฮ้อนจังสิว่าได้ได้เฮ้ยโอ้ยนอนจังบ่อยากได้ อืม
ฝนน่ะมันอยากตกแห้งอยากตกแห้งเนาะ
อืม
แต่ละมื้อน่ะครึ้มมืดครึ้มมืดห้อง ขอสงสัยเออ
เฮ็ดปวกเน่าเขาว่าบาดนี่นะ
เห็ดมันยังออกหลายเนาะ
พอเฮ็ดปวกกำลังเริ่ม
สงสัยสิแข็งมาก
เรากำลังเริ่มออกเห็ดปวกกัน
สำหรับเห็ดปวก แกงแซ่บที่สุด
เขาขายในเมืองกิโลละสองร้อยห้าสิบบาท กิโลละแสน
ได้บ่เนาะ บ่ย่านบ่ได้นี่
ได้ เมื่อนั้นก็ถามได้
กันออกใหม่ๆแนวนี้
ว่ามันออกหลายแล้วมันบ่ได้อึดเฮ็ดกินได้เสมอนะ
อืม
เขาบ่กล้าขายแพงหรอก เฮ็ดอันนั้นนะ หลายโพดพอ
ซื้อของกับคันซื้อเงินกีบนะอื้อหือตกใจบ่ำแล้วจ้ะโอ้ยซื้อเงินบาทนะใครแน่ราคามันแบบพอพอเท่าเก่านะเงินบาทนะ
บ่ใครเดี๋ยวซื้อเงินกีบนะใครดีสุดแล้ว คือเอาไปแลกมามันสิได้หลายพอตลาดนะมันอันนั้นซึ่งห้าพันกีบมันก็ยังห้าพันกีบ
มันสูง เมื่อวานนี้สี่สิบเจ็ด
ห้าสิบแท้
ธนาคารสี่สิบสองเก้าร้อย
ก็คือห้าสิบแท้ก่อนจะลงนาเฮาว่าเฮาแลกสูงนะสี่สิบหกได้สี่สิบเจ็ดเป็นผสมนะสี่อันสี่เท่าไหร่วะสามสิบกว่าละ
บางบ่อนก็สี่สิบแปดเมื่อวานโปดโพ
มื้อนั้นอุตส่าห์แลกมาตั้งหมื่นหนึ่ง
สอง
คิดว่าได้ดีแล้วสี่สิบหก
สองพันเกือบได้ล้านหนึ่ง
เมื่อไหร่ยังมาขึ้นฮอตสี่เจ็ดสี่แปด
คันเงินบ่ได้ใส่ยังค่ะได้เนาะพี่น้องเอ๋ยหมายว่าเอาเงินบาทไปแลกเงินกีบไว้นะคันบ่ได้ใส่วะอันนี้ผัดชีวิตประจำวันเนาะต้องได้ใส่อยู่แล้ว
มีเงินบาทนะดีสุดเงินบาทกับเงินดอลลาร์พอเงินกีบเขามีไว้ครับมันมันเฟ้อตลอดเด้มันสูงขึ้นตลอดกลายเป็นเงินเฮาที่มีน่ะบ่มีค่าถ้าเงินบาทคะแนนบ่ได้ตกไปแลกยามใดมันก็ขึ้นตลอด
อืมอยู่ลาวเงินดอลลาร์มันขาด
ผู้ใดที่ฝากเงินกีบนะอืมตกต่ำเจ๊ดำก็ย่างดอกบ่มีเงินฝากแล้ววะ <laughs> เงินใช้ยังบ่มี
บ่มีทั้งเงินผากบ่มีทั้งเงินเก็บพี่น้องเอ้ย
ฉันฉันไม่ได้คิดซ่อใน
ตอนนี้มีแต่หนี้
ในเรื่องนั้นนางวะฉันไม่ได้สนใจ
แซ่บพี่น้อง
แซ่บอีหลีได้อืมอืม